นะครับผมกราบสวัสดีทักทายพี่น้องครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับทาง Channel เด็กหนองทองหลางนะครับ วันนี้รับจอบงานแมคโครครับ แลดินอยู่ เกิดอุบัติเหตุเล็กเล็กน้อยครับเล็กน้อย กู้รถไถ กำลังพักกินข้าวเช้าแล้วครับนี่ ใหญ่โคมาซูนะครับ พี ซี ร้อยสามสิบขีดแปด มาเก็บกู้รถไถนะครับรถไถควม พอดีแล้วงานอยู่แถวนี้นะครับ เพิ่นเอารถไถอีกคันหนึ่งมาลากล่ะลากบกเลย ว่าที่ตกสาตกน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้แต่งทาง ให้มาโค้เขาไปลากดูเดี๋ยวพายเบิ่งจำแลมเหตุการณ์เบิ่งพี่น้อง ดีแน่ครับคนโมเป็นอย่างไร คนโมบาดเจ็บ กำลังแต่งทางโอ้ เอาหลอกสีฟ้าได้พี่น้องนี่ เดี๋ยวแม่นในเฮ็ดเนื้อป่า <laughs> โอ้ อันตราย เป็นจังไหน <laughs> โอ้ รถไถคูโบต้า เกือบเป็นควม ควมมาแล้วครับนี่แต่บ่ตก เกือบมันตกน้องน้ำ นี่ก็เลิกอยู่ได้นี่ เบิ่งจากระดับน้ำล่ะ เดี๋ยวพาไปไกลๆครับอันตรายไปคู่กัน นี่นางานอยู่โน่นก็เล่นครับ อำเภอเดช เครื่องนี่คือจะลั่นแล้วล่ะครับโอเวอร์รันพอเห็นกลายไปควนขาวออกอะ
เขาเขาโตบูมมองไอ้ข้างกันต้นหนามกับตัวหลังคือแดง แล้วมันยกตั้งแล้วก็
<laughs>
นี่เอาตามแบบบ้านๆนะเอา
จังใด
ว่าตามเจ้าของรถเพิ่นโลดนะ
เอาไทยแล้วระดับไปเขาเบิ่งแน่
งั้น หาวิธีเอาขึ้นนะเอาแบบใด
โอ้
เขาสิว่าว่ารถเขาก็ตกน้ำเฮ็ดตกน้ำสิว่าอีกไหน
แม่นให้ให้ให้ผู้เจ้าของเพิ่นเฮ็ดเอาเองเลย
เออ
ว่าคุณเบิ่งเห็นบ่
บอกนะแม่นนี่แหล้วเอาดินตัวนี้นี่ไปกองไว้นี่ก่อนที่นี่กันมันพีก่อน
แม่น
การตกน้ำเนาะ
แม่น
ค่าสู่ขาดมาหยานมันนี่เนาะ
แม่น อีหลีเด้
ไปไปคุยกันโลดไปบอกเรา โซ่นั้นบ่ไปเอารถขึ้นบ่มีได้โซ่
ส่วนมันบ่พีกบ่
บอกราคาขำอยู่ไอ้บ่เป็นหยังดอก
ไปบอกกันซะก่อนมันห้ามตกน้ำมันสิผิด
โอ้ทุกคนเขาขาวออกจากรถคันนี้ที่พอหั่น
โอเคขั้นนี้แล้วเพิ่นรับบ่ได้ง่าย
โอ้เนี่ยเพิ่นได้ปิดกองคันบ่เหรอหรือจังใดหรือมันดับ
บ่ทันจักอย่างดอกคือแต่ว่าไปรับอยู่ดอกรถนั่นแต่ว่า
ดับอยู่
บ่ดับดับมันบ่ดับเองได้พอรถอันนี้คันได้โอเวอร์รัน
เออ แม่น
น้ำมันเครื่องมันบ่ลั่นอันนี้
ดับดับดับบักต้นว่าบักต้นจนได้ต้นลงไปมันก็ต้นเต้นขึ้นเทิง
ตกเซิร์ฟเวอร์นั่นแหล้ว
ครับบ่ถ้าโอเครื่องโอเวอร์รันมันดับกุญแจบ่ได้นั่นต้องปิดกรองอากาศบ่ให้อากาศเข้าอย่างเดียว
อ๋อ บ่บ่ฮู้ถึงปานนั้นดอก
โอ้ พอกุญแจดับบ่ได้คันอันนี้
แต่ว่าให้ดับเครื่องมันยังบ่ดับ
บ่อยู่ควนกลุ่มขาวไฟจูดหยัง
มาข้อยบ่เห็นในตอนก่อน
โอ้ ควนเต็มทางเลยนะพวกผมขี่รถไกลเนี่ยผมเห็นรถไถบ้างอันนี้
โอ้ แน่นอนเลยครับบอกเอง
เดี๋ยวพาเบิ่งอีกมุมนึงครับ มันตื่นๆนะพี่น้อง รถเพิ่นน่าจะดับบ่ทันแหละครับคนว่าตกสะเพอนะ คนขับเพิ่น บ่ว่าไผเลยครับ โอ้ ดำเนินการโดยทีมงานอลิสพรครับเพิ่มพูนทรัพย์ ทีมงานแลดินไผติดต่อถมทีกับติดต่อเขามาได้นะครับ รับเหมาถมที เทิงรถดำรถไถรถ มีครบนะครับ กับฝากพี่น้องนะครับกดติดตามทาง YouTube นะครับเด็กหนองทองหลาง ตัวนี้ต้องเฮ็ดให้รถไถตั้งเที่ยงก่อนเลยครับจังได้ดึงขึ้น แต่ก็ระวังไงล่ะ เดี๋ยวนี้ราคามันขำอยู่ บ่น่าจะมีปัญหาหยัง บ่น่าจะพีกหยังดอก หลังที่บ่หลังว่าสิบ่ตะลุล่องบ่อ้ายนั่น ระมัดระวังครับอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ มันเป็นตาย้านแต่ตัวนำเทิงซ้ายครับมีน้ำมันเลิกน้ำ ถ้าอยู่เทิงโคกก็บ่เป็นหยังดอก เอาเบิ่งครับพี่น้อง เอ้ย เอาดีๆได้ โอ้ มันตะลุดมันตะลุด มันที่มันที่ไหลหลังที่ปีนมาเลยเด้ ไอ้เอาบักลอกไปดึงข้างหลังบ่ได้บ่ เอาบักลอกไปดึงฝานไว้นั่น ให้แม่โคกกอไว้ข้างหน้า เดี๋ยวทำการยก เอารถแมคโครยกขึ้นเลยครับดึงบ่ขึ้นว่าหลังจะปีนลง ฟังนี่อาจจะย้อนแสงได้ครับ เดี๋ยวชักชักระบบหลอกพยุงไว้นำ ระมัดระวังครับเฮ็ดงานกับเครื่องจักร เดี๋ยวย่อยกมาตั้งไว้ที่ดินเลย ควัดออกอะไรอะไรครับอะไรครับยกขึ้นมาบัง เอาละเอาละ ยุกตั้งดีเนาะนี่ ก่อหลังคาผมเลยเอาหลังคานี่ ฮะ บอยพลิกพลิกบนโยกเขาพลิกเอา ก่อเขาหลังคานั่น ยานจะเครื่องแล้วครับไปเดี๋ยวนี้ ถ้ารับเครื่องท่านไม่มีปัญหาดอกอันนี้ ถ้าเครื่องในลั่นนี่เป็นตะยานนี่ครับมันเผาผลาญน้ำมันน้ำมันเครื่องเอาน้ำมันเครื่องไปเผาผลาญ ดับกุญแจดับจังไดก็บ่ดับไปเลย รุ่นนี้ เพราะว่าควนออกละควนออกท่อน้ำมันแตกออกกองอากาศ หลังคาเด้อ เห็นหลังคาเพิ่นไหมเด้อ บ่ เอาลงก่อนเอาลงก่อนที่ลุยเด้
เอาอันนี้ใส่กลางเลยบ่ใส่สูนี่
เอาสู่กอนะครับกอทั้งใบเมียนใหญ่
อ๋อดึงกันเลย
กอกอดึงมันปีนลงไปเลยนะ
ไหลลงขวา มันจะไหลลงขวาเก่าเลย
ฮะ
ไม่มีกินนะครับ
ไปฟ้าถัง
ลากลากมาเลย
พอแล้วได้ดับเอาเนี่ย
อยากให้มันถูก
ของ